วันนี้ก็จ่ายค่าไหล75 บาทนะครับ มาส่งแล้วของ ได้แล้วใบพัดลม เดี๋ยวจะมาประกอบใส่กันเลยนะครับใบพัดลมตัวใหม่ เรียบร้อยส่งถึงที่เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับพอดีมีรอยตำหนิตรงนี้กลัวแตกมากเลย ตอนนี้ก็สั่งมาใหม่แล้วนะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับแต่รอหน่อยตอนนี้มีรอยกดทับนะครับเดี๋ยวต้องแกะดูภายในต้องถ่ายภาพไว้ด้วยนะครับเผื่อที่สินค้าหักแตกจะได้ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ไม่มีคัตเตอร์เดี๋ยวจะกรรไกรตัดเลยนะครับเนี่ย มาแล้ว เป็นไง โอ้สภาพนี่ครับ ต้องแกะถุงออกมาดูนะครับเนี่ย นี่ครับแกะมาจากถุงห่อหุ้มมาเป็นอย่างดีนะครับสวยงามมากครับออกเป็นสีฟ้าใสๆนะครับสวยๆเลยนะครับอ่อนๆจะมาประกอบกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นใบพัดตัวเก่าที่แตกนะครับ นี่ครับ บางรุ่นตรงนี้ก็ใหญ่เล็กแตกต่างกันนะครับแต่แกนตรงกลางใช้กันได้นะครับ นี่ครับใส่เข้าไปแล้ว ลงตัวเป๊ะเลยนะครับ บางรุ่นก็จะทำบากเป็นแบบนี้เลยสุดเลยบางอันก็จะทำให้เราตัดออกนะครับถ้ามันปิดหัวท้ายนะครับตัดออกเลยนะครับถ้ามัน สลักมันยาวนะครับ ก็ส่วนมากก็จะใส่กันได้นะครับก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันเยอะก็เสร็จแล้ว ใส่ลงตัวกันได้เรียบร้อยแล้วครับบางรุ่นก็ ตัวนี้ ทุกอย่างเหมือนกันครับมาแตกต่างความเล็กใหญ่ของตัวนี้นะครับแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็หาตัวที่ลงตัวใส่กันจบนะครับเลี้ยวซ้าย ปิดฝาครอบให้ลงล็อกลงตำแหน่งนะครับแล้วก็ล็อกทีเดียวเลยนะครับแก๊ปตัวนี้นะครับลงไป นี่ครับพัดลม hatari แท้ครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเปิดลองดูเลย เสียบปลั๊ก นี่นะครับเปิดสวิตช์ เกียร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง โอ้ลมแรง ตอนนี้เราก็มีพัดลมเย็นๆนะครับ ลมแรงนะครับ โอ้แรงมาก สายก็ดี ระบบสายไปเช็ค นี่ครับ เงียบๆลื่นๆลมแรงๆนะครับ ในกล้องเหมือนช้านะครับแต่ ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับแรงแล้วก็ลมแรง การสายก็นิ่มนิ่มนวลนะครับ เย็นสบาย ปิดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ล็อกให้มันสายแล้วนะครับ พอดีทดลองก่อน เดี๋ยวจะถอดไปเช็ดไปล้างทำความสะอาดนะครับ เช็ดฝุ่นนะครับ ก็มีติดบ้าง กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็ขายนะครับ ขาย ถ้าเราไม่ขายแล้วก็ใส่เปิดเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ ถ้ามันหักข้างหนึ่งนะครับ น้ำหนักเวลามันหมุนนะครับ มันก็จะแหว่งเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ทำให้บูชสึกหรอ เป็นรอยแบบ เห็นชัดเลยนะครับ ถ้าใครเคยใช้นะครับ พัดลมที่มันแตกมันหักนะครับ การกระจายน้ำหนักจะไม่ดีนะครับ ถ้ามัน มีอยู่3ที่3จุด มันก็จะทิ้งน้ำหนัก เสมอกันนะครับ ไม่หนักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ ไม่ทำให้ แกนสึกบูชเสียนะครับ แล้วก็ไม่คลอนเร็วด้วยนะครับ มันจะเสถียรนะครับ น้ำหนักกระจายได้ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดี